โอเคสบายดีไปทุกคนเนาะคลิปนี้สีพรจะมาพาทุกคนตั้ง Gmail เนาะและสมัครบัญชีเทดเนาะบัญชี F T Handing เนาะโดยเริ่มต้นเลยสำหรับคนที่โบพันบบพันมี Gmail เนอะหรือว่าตั้ง Gmail โบเป็นเนาะเบิรงคลิปนี้จบเนาะสามารถตั้ง Gmail และลงทะเบียน F T าได้เลยเนาะโอเคก่อนอื่นเนาะเราต้องมีแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะผู้ใดที่ยังบบมีแอป Gmail เนี่ย ให้ไปดาวน์โหลดมาก่อนเนาะสำหรับ Android อ่าระบบ Android น่าจะมีอยู่ในระบบเลยเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดที่ใช้เป็น iOS หรือวหรือ h o n e เนาะต้องได้ดาวน์โหลดมาก่อนเนาะสำหรับแอป Gmail ตัวนี้โอเคเมื่อเขาดาวน์โหลดแอปมาสำเร็จเนาะให้เขาคลิกเข้าไปที่แอปนี่เลยนะแอปนี้เลยเนาะอ่าวิธีการสร้างเนาะสร้างผ่าน Google ก็ได้หรือว่าจะสร้างผ่าน g m a i l เลยก็ได้ทุกคนเนาะ โอเคก็เดินเนาะอ่าเฮาคลิกเข้าไปที่ขวามือเนาะมันเป็นหูบตัวดีเนาะโอเคไหมไอ้จะเป็น Gmail ที่สีพรเคยสร้างขึ้นมาเนาะอ่าวิธีการสร้างไหมสร้างแบบใดอ่าให้เฮาคลิกเข้าไปที่เพิ่มบัญชีเนาะยูรุ่มชุดพี่เลยเนาะอ่าเกือบลืมชุดเนาะเพิ่มบัญชีอ่าแล้วคลิกเปิดด้วย Google เนาะอ่าตัวทำอิดเลยดำเนินการต่ออ่าโอเคมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเนาะก็คือลงชื่อเขาไซต ถ้าเขามี Gmail เนาะสามารถล็อกอินเข้าได้เลยเนาะอ่าสำหรับผูที่มี Gmail แล้วเนาะสามารถล็อกอินเข้าได้เลยโอเคสำหรับผัยที่ยังบริหามี Gmail เนาะให้คลิกเข้าไปที่ซ้ายมือเนาะอ่าด้านล่มซ้ายมือก็คือสร้างบัญชีอ่าคลิกเข้าไปเนาะมันจะมียูสองตัวเลือกให้เหาเลือกเนาะจะมีอยู่สำหรับตัวเองกับเพื่อจัดการธุรกิจของชั้นเนาะให้ทุกคนเลือกไปที่สำหรับตัวเอง โอเคอ่าเมื่อเฮาคลิกต่ออ่าสำหรับตัวเองแล้วมันจะเด้งมาหาอ่าให้เฮาป้อนซื่อและนามสกุลของเฮาเนาะให้เฮาป้อนซื่อที่ว่าเป็นภาษาอังกฤษลงไปเนาะอ่าสี่พอนจะป้อนเป็นซื่อสี่พอนเนาะนามสกุลอ่าเมื่อเฮาป้อนซื่อและนามสกุลสำเร็จเนาะต่อไปให้เฮาคลิกคดว่าท,ทัดไปเนี่ยปุ่มทัดไปนี่ โอเคอ่าเมื่อทัดไปแล้วเนาะมันจะขึ้นให้เหราเลือกวันเดือนปีเกิดของเราเนาะและเพศโอเคป้อนวันเดือนปีเกิดเนาะอ่าของตัวเองเข้าไปแล้วเลือกเพศเนาะอ่าโอเคเมื่อเขาป้อนสำเร็จแล้วให้เขาคลิกทัดไปเลย โอเคคลิกคัดไปแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เขาขึ้นมาเนาะจะมีอยู่อสามตัวเลือกให้เขาเลือกเนาะอ่าตัวทับอิดจะเป็นซื่อจีเมลเนาะอ่าตัวที่สองก็บซื่อจีเมลคือกันเนาะมันจะเอาซื่อและนามสกุลที่เขาป้อนรวมอ่าในก้อนนั้นเนาะมาอ่ามาต่อกันเนาะเป็นซื่อจีเมลเนาะสีพ่พรจะเลือกเอาตัวทับอิดเลยเด้อสีพอ่พรคนณทามซี่ศูนย์เจ็ดเนาะคลิกเข้าไปเมื่อติ๊กเลือกแล้วให้เขาคลิกคำว่าทัดไป ขั้นตอนสุดท้ายเนาะก็คือการสร้างรหัสผ่านเนาะสร้างรหัสผ่านเนาะโอเคสี่พอนแอสสองสองหนึ่งสองโอเคเมื่อสร้างรหัสผ่านสำเร็จให้ทุกคนคลิกคขัว่าทัดไปเนาะโอเคขั้นตอนนี้เนาะเราสามารถคามได้หรือว่าบอคามก็ได้เนาะ <c oughs> ถ้าเราคามเนาะเวลาที่เราลืมลืม Gmail กับรหัสผ่านเนาะเราจะบอกสามารถกู้ได้เนาะ ถ้าเฮาพุกด้วยเบอร์โทรนเนาะเฮาสามารถกู้ได้เนาะโอเคให้เฮาป้อนเบอร์โทรของตัวเองเข้าไปโอเคเมื่อป้อนเบอร์โทรสำเร็จแล้วเนาะให้เฮาคลิกคำว่าถัดไปโอเคแล้วคลิกถัดไปอีกเทือนึงอโอเคเมื่อเห็นหน้าน,นี้เนาะให้เราเลื่อนเลื่อนขึ้นไปเนาะเลื่อนขึ้นไป เมื่อสุดแล้วให้เราคิกคำว่ายอมรับปุ๊บอ่าแปลว่าการสร้าง Gmail ของเ,าเราสัมฤทธเป็นที่เรียบหอยเนาะมีแต่ว่าลดอ่าตอนนี้อันนี้จะเป็นหน้าตา Gmail ใหม่ของเราเนาะยังบม่มีข้อความใดๆเนาะมีแต่ว่ามีแต่ข้อความที่ Gmail ส่งมาหนึงข้อความเนาะที่ว่าคุณได้สร้าง Gmail อ่าสำเร็จแล้วเนาะสวัสดีสีพรเนาะอ่าอันนี้เป็นซื้อ Gmail เนาะ โอเคเฮาอยากเบิ่งว่าซื้อจีเมลเฮาเป็นแนวใดเนาะให้เขาคลิกขวามือทันทงเนาะปุ๊บเนาะมันจะมีซื้อจีเมลเนาะกับซื้อที่ว่าเขาป้อนทับอิทเนาะก็คือสีพรคุณทำบอกซื้อจีเมลจะเป็นสีพรคุณทำสี่ศูนย์เจ็ดเนาะอ่าตัวนี้จะเป็นซื้อจีเมลเนาะรหัสผ่านให้ทุกคนอ่าจื้อเอาเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่สร้างไบไปให้จดไว้ก็ดีเนาะโอเคสำหรับการสร้างจีเมลเนาะก็จะมีเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ส่วน EP ต่อไปก็คือการาสมัครบัญชี FT Trading นะทุกคนเนาะสมัครบัญชี FT Trading หรือว่าหลงเธอเบียนเนาะโอเคสำหรับคลิปการสร้าง Gmail เนาะก็จะมีเท่านี้นะทุกคนเนาะ